โอโออนิกแต y กิ้วออทามินเฮ้ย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  Let's talk about mid n l a play? We VR human ถูกออฟเอง seconds remaining ไปไปกดไปเฮยไปเฮยเมื่อกดไปเฮยสัตว์ Your turn pick. เอามีลาน่ามาให้กูมึงจะเล่นตัวไหนยัดแม่มึงคิดนานหมดตังค์แล้วนะไม่รู้ตัวนี้แหละสัตว์เออสวยยัดแม่ได้อยู่พร้อมเป็นแซงคิงเอาตัวกูมาดีมากแกม,นะมบอกนีนะแกมบอกนีแบบ กูได้เจ็ดเจ็เจ็เซอร์ไม <Yes ่ีฮัไพลโล่นะเล่นเลนก่อนไอ้่าตัวหลังให้ไหมว่าจะเอาเองมาตัวหลังมาตัวหลัง good idea

มันดึงมันดึงไปไปกวนมันไปกวนมันต่อระวังน่าจนี่เดียวไปวิมเปอร์ดอกส์ไป t ูเด I'm under attack. Forward, pet. Good idea. Of course. On the prowl. Good idea. Star on track. Leap forward. Star. I'm that is ours. Cower before us. Ugh. We arrived. Dias has been killed. Stop Stop down there, down there. First it. Stop Agreed.

Forward. I'm under attack. On track. We Ah uh, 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 stars. Hmm?

Scatter get while you can I'm not sure I'm I'm under attack on the prowl แต่ี่จนมั่งแน่นอนว่าแต่นะมันจะเอาคีเปอร์มาโหอ่ะวีรบตักพ้อเติมที่เดิมใช่ปะเติมเติมได้ปะมันโหลมันโละต้องขอต้องขอ่ไน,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 นไปหาทำเรนบนแล้ว The Starfall! I am under attack. Dial structures are fortified. The prize is mine! Forward by bounds! Diffusal Blade! That shot. the enemy's bottom tower has fallen. We arrive. stop rain bring down on mine enemy. A book's shadows take us. Perfect. Agree. I'm under attack. Yes. Your middle tower is under attack. To the battle. The dog you are The enemy's middle tower has fallen Behold my searing gaze Yes! Radiant Star. structures are fortified nice. Next. Uh. Uh. Hey, what are No doing? Don't you you Forward by bounds Oh, you อ r ร k เ t เดียลิต้า e n มาม e มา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 ม a มา o ามา o ามามาม e มาามามามมามา c าม e มามาาาาม o า

วาไปทางนั้นเนี่ยกูมาถึงตรงนี้บอกวาบนมาให้เหรอไอ้สาเสียงบนน่ะเสียงบนน่ะว้าไปข้างบนเร็วเรเจ็ดแม่กูสื่อสารกัมันผิดเองแหละแกฟูเซนคิงไก์อันนี้ไม่รู้ันยังไม่รู้โออดอออดอโนเบกิเบียโยอออ้โยออออ

forward เด็ดเลลิงตังตังตังลิงชักตังเกมลิงเย็ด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 เอาไป s t e r f a l l ที่เราดีไม่ได้ครับผมตาเลย

ด้านล่างดูรีโลเคตดูรีโลเคตดูรีโลเคตอะแอมเบอร์แอมเบอร์จะกินอะไรนะตรงนี้น่าจะมีวะแม่แส่บจัะ forward by bounds มาหน้าบนหน้าหน้าบนหน้า on the bottom tower is under attack ระวังระวังอย่าเลยไม่ได้ไม่ได้โดนนี่ครับเบ้าครับเบ้า,ามาได้ฮะรถที่พีรถที่พีรถที่พีที่ใจตูไม่มีมาร์กโอเค on track อ่าตามคลิปตามคลิป,ลปต,ตามคลิปเดี๋ยวคลิปอตัดตามคลิป

The enemy's top barracks has fallen. The enemy's top barracks has fallen. เก่งมาก. Yes. Forward by balance. The enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle tower has fallen. What? You're not going to get g ี o มันแคบไปเียจริงจริงนะก๊ได้เพรมึงท้งหลบไปทาบนแล้วแต่ว่า เราไม่มีตังค์เลยเทนี่เพราะว่ากูก็ไม่กูก็ไม่มีตังค์อ่ะแต่ว่ากูกดดันมันมันแบบสุดอ่ะมันแทบไม่ได้ทุบคีไปเลยแบบสบายเลยมันน่าจะมีแค่สามพันอ่ะสี่พันวะเชี่ยมึงไปเอาตังค์จากไหนวะยัดแม่ตอนแรกมึงอ่ะไม่ได้คิปเลยนี่นาเชี่ยมันแอบมีตังค์ได้วะกูกดมันไปตด้เยอะนะเว้ยมันไม่มีเงินเลยนะเว้ยถึงความรู้สึกกูอะทำไมมันมีอยู่ได้ว่าสักสามพันกว่าเนี่ยแต่อย่างว่าแอโรกูมันโหดไปหน่อยเลย นี่นี่อันนี้เลยอันนี้เลยพี่ยิงก่อนด้วยซ้ำเนี่ยคลิปเนะี่ยพียิงก่อนด้วดยซ้ำเลยยืนแบกยิงน้ำเรือกูยิงก่อนด้วยซ้ำหัวไปดิเย็ดแม่รอ้ยื่นแม่ครับยื่นเตะาทูนฟังกูงนะเยัดแม่อย่าได้ทำกับใครแบบนี้อย่าได้ทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมกูให้ดูสกอร์ด้วยตัวแบกกำลงังฟาร์มถึงจะเป็นรอบเลนแต่ไม่สน เอาล,เลูกเกมจบเลยแล้วเว้ยยศแม่แค่เนี่ยไอสัตว์เข้าใจาไหมสัตว์